สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้ห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะนี่คือคลิปที่นะคะ คุณน่าที่จะอยากที่จะรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณในชีวิตบ้างในเร็วๆนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้เกี่ยวกับชีวิตของคุณในทุกเรื่องราว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวของความรักนะคะ เป็นคำถามที่หลายๆท่านส่งมานะคะ ดังนั้นถามมาผู้อ่านตอบให้นะคะ ถามมาอาจารย์ซันตอบให้นะ พิมพ์ไว้ใต้คลิปนะคะว่ามีคำถามอะไรที่อยากรู้ แล้วเดี๋ยวผู้อ่านจะออกให้วันละคลิป ถ้ามีเวลานะคะ อย่างดีก็ห่างกันแค่ 2 วันแหละ เพราะว่าผู้อ่านก็พยายามที่จะสื่อสารถึงทุกๆท่านนะคะสำหรับครอบครัวเราอยู่เสมอ พิมพ์ใต้คลิปนะคะ ในช่วงอาจารย์ซันถามตอบว่ามีอะไรอยากที่จะให้ผู้อ่านนะคะ ตอบคำถามที่คุณอยากจะรู้บ้างในทุกเรื่องราวเลย พิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วเดี๋ยวก็จะมาจัดให้อย่างคลิปนี้ แล้วก็ทำเป็นแรนดอมสำหรับท่านที่มี energy เดียวกันนะคะ ก็คืออยากที่จะรู้ว่าในเร็วนี้จะมีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ซึ่งผู้อ่านมองดูว่ามันน่าสนใจนะคะ แล้วก็บางท่านก็อยากที่จะรู้แหละว่าเร็วๆนี้เนี่ยมันมีอะไรที่จะเกิดขึ้น มีอะไรที่คุณควรจะต้องรู้ล่วงหน้าก่อนบ้าง หรือว่าเตรียมนะคะ รับมือกับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต ซึ่งแน่นอนละว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็หรืออาจจะมีอะไรนะคะที่คุณเตรียมที่จะต้องรับเซอร์ไพรส์ต่างๆด้วยก็เป็นไปได้ อย่าลืมกดติดตามนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งกดยอมรับด้วยพลังงานบวก อย่าลืมพิมพ์ใต้คลิปไว้นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ กดยอมรับแล้วลองพิมพ์สิคะว่าคุณอยากรู้เรื่องอะไร เดี๋ยวผู้อ่านมาทำคลิปให้เหมือนเป็นการอ่านส่วนตัว แรนดอมเนี่ยมันเหมือนอ่านส่วนตัวนะผู้อ่านยืนยันว่าทำไมถึงเหมือนอ่านส่วนตัว เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกท่านที่จะได้เจอ ถ้าท่านใดได้เจอนี่คือใช่ละคุณดึงดูดแน่นอนนะคะ หรือคำถามที่คุณส่งมาผู้อ่านจัดทำเนี่ยก็คือ มันก็คือการอ่านส่วนตัวอย่างหนึ่งแต่ว่า energy คำถามของคุณมันอาจจะตรงใจใครหลายๆท่าน ดังนั้นก็จัดเป็นคลิปแรนดอมให้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะคะ Facebook Instagram Line แอดใหม่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ กดติดตามได้ตามอัธยาศัย เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเร็วๆนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ก็จะเปิดพลังงานการ์ดหลักๆก็เป็น Tarot Oracle ไม่เน้นนะคะ เพราะผู้อ่านอ่านให้เหมือนกับคุณนะคะ อ่านการ์ดส่วนตัวกับผู้อ่านนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเร็วๆนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้โอ้ ผู้อ่านมองดูว่าบางท่านพยายาม move on หรือใครบางคนพยายามที่จะ move on จากคุณ แต่ว่ามัน move on เป็นวงกลม สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ ถ้าคุณรอคอยให้ใครกลับมาขอโทษหรือกลับมาเคลียร์ปัญหาที่คาใจ มีเกณฑ์ว่าเขาหรือเธอคนนี้จะกลับมา หรือว่างานการที่คุณทำค้างคาไว้เนี่ยนะคะ มันมีเกณฑ์การติดขัดนะผู้อ่านมองดูว่าคุณเองเนี่ยพยายามมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างสู่สิ่งใหม่ๆ แต่ว่ามันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ติดขัดเป็นปัญหาอยู่ดังนั้นนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณอาจมีเกณฑ์การจะต้องหวนคืนกลับมาแก้ไขเพื่อที่จะให้ทุกอย่างที่คุณมุ่งหวังตั้งใจเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี แต่ผู้อ่านมองดูแล้วเนี่ยคุณมีเกณฑ์ว่าจะได้รับความช่วยเหลือนะ หรือว่าคุณมีเกณฑ์การเดินทาง แต่ว่าการเดินทางเนี่ยอาจจะนำพามาให้คุณได้พบเจออะไรใหม่ๆระหว่างทางนะคะ คุณมีเกณฑ์การจะได้ย้อนกลับไปทำอะไรเดิมๆที่คุณเคยทำอยู่นะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์บอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์ว่าบางคนอาจจะกลับมาขอรีโนเวทความสัมพันธ์ แต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นลักษณะนั้นนะผู้อ่านมองดูว่าตัวคุณอาจจะอยากบอกว่าไม่ได้คิดฝันหรือว่าไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักแต่เชื่อไหมคุณจะได้เจอความรักนะ The Fool ออกมาบอกว่าคุณท่าทางจะหนีไม่พ้นแล้วล่ะผลนี้มันคือ energy ของการ move on แต่ยัง move ไม่สุดนะ move on เป็นวงกลมอยู่เลย แล้วยังไงต่อนะ energy ของการกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ด้วยนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเห็นไหมคะ หรือว่าใครบางคนรอคำตอบรอข่าวสารนะคะ รอที่จะพบเจอความรักที่ดี energy นี้ออกมาบอกว่าคุณจะได้เจอ แม้ว่าคุณจะปฏิเสธก็เถอะ ถึงว่าคุณจะบอกว่าไม่หรอกยังไม่น่าจะใช่เวลาที่เหมาะสม แต่เชื่อเถอะว่าความรักจะเข้ามาทักทายคุณ energy ชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรนะคะ แต่ว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภจากคนที่เขาเมตตาเอ็นดูคุณด้วย นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น อาจจะมีคนหยิบยื่นข้อเสนอหรือว่าให้คุณหยิบยืมเงินโดยที่เขาอาจจะไม่ได้หวังผลตอบแทนเลยก็ได้นะคนโสดคุณอาจจะได้เจอคนที่เข้ามาคอยดูแล support คุณนะคะ คุณอาจจะได้เจอคนที่เขาชอบคุณมากๆ แล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะเพิ่งเจอกันกับคุณก็เถอะ แต่ว่าเขาอยากที่จะหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือคุณมากๆเลย ถ้าคุณมีปัญหาติดขัดทางด้านการเงิน energy ออกมาบอกว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่เขาเมตตารักใคร่เอ็นดูคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ ใครจะไปรู้นะคะ แล้วยังไงต่อนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ก็คือ คุณมีเกณฑ์นะคะว่า มีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจนะคะบล็อกนะคะหรือว่ายุติการสื่อสารกับใครบางคนที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนานะคะหรือว่าในเรื่องของการงานมันอาจจะเรียกได้ว่าคุณอาจจะได้ทีมงานหรือว่าได้ผู้ร่วมงานที่อาจจะยังไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนทีมใหม่นะคะเพื่อที่จะทำให้งานเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นรายได้นะคะสิ่งที่คุณควรจะต้องทำนับจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การรัดเข็มขัดมากยิ่งขึ้นนะบล็อกการใช้จ่ายต่างๆนานาที่มันไม่จำเป็นออกซะนะคะคุณอาจจะมีรายจ่ายบางอย่างเข้ามานะคะแบบไม่คาดฝันนะคะซึ่งคุณจะต้องรู้จัก balance นะคะในเรื่องของเงินเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีแต่ว่าคุณจะรับความช่วยเหลือก็จริงนะคะคุณก็ควรจะเก็บหอมรอมริบด้วยส่วนหนึ่งนะเป็นสิ่งสำคัญไม่แนะนำให้ก่อหนี้นะคะไม่แนะนำให้ก่อหนี้แต่จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินในลักษณะที่ไร้เงื่อนไขแบบเขารักคุณจริงๆนะหรืออาจจะให้ไปเลยก็ได้เป็นลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นโชคในช่วงเวลานี้ด้วยทีนี้ Energy มีใครบางคนส่องคุณอยู่มีใครบางคนคอยแอบอิจฉาคุณอยู่ด้วยนะบางครั้งบางคราวนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานก็ขอให้คุณโฟกัสไปที่ตัวคุณเองเป็นการดีที่สุดแล้วก็ใครบางคนที่คุณบล็อกไปในเวลานี้เขาอาจจะส่องคุณอยู่ก็ได้คอยส่องคอยดูคุณอยู่ว่าคุณเป็นยังไงเขาอยากจะรู้นะคะว่าคุณเป็นยังไงนะคนโสดผู้อ่านมองดูว่าอาจจะมีคนเข้ามาแต่ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคนที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถูกใจคุณสักเท่าไหร่หรอกนะคะ คุณก็อาจจะมีเกณฑ์บล็อกคนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตได้ Energy สิ่งที่จะเกิดขึ้นระมัดระวังเรื่องการปะทะคารมหน่อยนะคะคู่รักก็ให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะมีปัญหาอะไรให้ค่อยๆพูดคุยแล้วก็เคลียร์กันให้ชัดเจนนะคะแล้วก็คนโสดเนี่ยถ้ามีคนเข้ามาให้เลือกตัดสินใจเลือกให้ดีเพราะว่าหนึ่งในนี้มันจะมีทั้งตัวจริงตัวหลอกแต่คุณจะรู้ได้แหละตัวจริงเนี่ยเข้ามาเพื่อให้ตัวหลอกเข้ามาเพื่อหวังได้นะคะนี่คือสิ่งที่คุณน่าที่จะรู้ทดสอบไม่ยากนะคะ คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมังกรนะคะชาวราศีมังกรอาจจะนำพาความรักมาให้คุณด้วยคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่ดูดีมีเสน่ห์เป็นชาวราศีมังกรนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินระมัดระวังเรื่องความเครียดหน่อยก็ดีอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะคุณจะมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือแต่มันจะเป็นเงินที่พอดีพอดีกับรายรับรายจ่ายของคุณในช่วงเวลานี้ดังนั้นบล็อกอะไรที่ไม่จำเป็นคนรอบข้างที่คุณเคยให้ความช่วยเหลือหรือว่าคนในครอบครัวที่คุณดูแลอยู่คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การจะนั่งโต๊ะพูดคุยกันแล้วนะว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องช่วยกันประหยัดช่วยกันเก็บหอมรอมริบนะเพื่อที่นะคะมันจะได้เกิดผลดีในวันข้างหน้านะคะ ในเรื่องของหุ้นส่วนเพื่อนฝูงญาติมิตรอะไรพวกนี้มันจะมีคนที่คอยแบบจาราซี่คุณอยู่นะคะดังนั้นไม่จำเป็นต้องไปปะทะคารมกับเขาให้เงียบๆไปแล้วก็ทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดนะตั้งการ์ดรับแล้วก็ถ้าเกิด มีโอกาสก็คือคุณสามารถที่จะชี้แจงความเป็นจริงให้ใครเข้าใจผิดคุณได้ แต่ไม่ต้องไปถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ในเรื่องความรักผู้อ่านมองดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอ่ะมันจะมีคนเข้ามา2รูปแบบอยู่แล้วนะคะ แต่ energy ธาตุดินด้วยกันทั้งคู่นี่แหละ อย่างที่ผู้อ่านบอกไปตอนต้นเนาะ ทีนี้ผู้อ่านมองดูว่าบางท่านน่ะอาจจะเร็วๆนี้อาจจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างแล้วว่ามีใครแอบซ่อนในความสัมพันธ์นะใครแอบซ่อนคุณไว้ในความสัมพันธ์หรือเปล่าใดๆเลย คุณอาจจะรู้คุณอาจจะตัดสินใจบล็อกปิดจบตรงนี้เลยก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ แล้วยังไงต่อนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะระมัดระวังเรื่อง toxic relationship หน่อยเท่านั้นเองนะคะ ถ้าคุณผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เห็นไหมคะ หนทางงานใหม่กำลังจะเข้ามาด้วยจากคนที่เขารักคุณมากๆ อาจจะเรียกได้ว่าให้โอกาสคุณให้การสนับสนุนให้ทุนคุณนะคะ ให้การสนับสนุนในทุกช่องทางด้วยความรัก คนนี้คุณจะโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัยจากคนที่เขารักคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนในครอบครัวนะคะ หรือคนที่ไม่รู้จักหรอกแต่เขาถูกชะตากับคุณ ในเรื่องความรักคุณจะได้พบเนื้อคู่ของคุณแน่ๆ แล้วคุณจะได้พบรักแท้ของคุณด้วย นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าคุณผ่านพ้น energy คนพวกนี้มาได้นะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอกับชาวท่าน้ำกรกฎพิจิกมีน ซึ่งจะเป็นรักแท้เป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยนะคะ คุณจะมีเสน่ห์มากๆในช่วงเวลานี้นะ อาจจะมีคนเข้ามารุมรัก หรือมีคนเข้ามาพูดคุยด้วยเยอะ แต่ว่าหนึ่งในนี้คนคนนั้นจะเป็นรักแท้ของคุณรู้ได้ยังไงก็คือเขาให้คุณนะคะ มีการกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กับคนที่คุณเคยรู้สึกดีด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่คนรักเก่า คนที่ toxic กันไปเนี่ยมีเกณฑ์การว่าบล็อกปิดจบนะคะ แต่มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์กับคนที่คุณชอบเขาแล้วเขาก็ชอบคุณมาก่อนหน้านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครคาดหวังเรื่องการเดินทางในช่วงเวลานี้อาจจะใช้เวลาในการยื่นวีซ่าสักหน่อยหรือว่าการเปลี่ยนแปลงงาน อย่าเพิ่งเร่งทำในช่วงเวลานี้ให้รอจังหวะและโอกาสอีกหน่อยนะคะ รอคนสนับสนุนรอทีมงานหรือว่าให้รอในเรื่องของความพร้อมเรื่องความรู้ของคุณ เรื่องเงินทองของคุณด้วยเช่นเดียวกัน มีเกณฑ์ว่าคุณจะมีนายทุนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณเช่นเดียวกันนะคะ Energy High Priestess บอกว่าให้ เวลาที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ ทำอย่างมีเหตุและผลนะคะทำอย่างมีสติ คิดก่อนพูด คิดก่อนทำ วางแผนก่อนพูด วางแผนก่อนทำนะคะ เพราะว่าคุณมีความจำเป็นที่จะต้องรักษา balance อารมณ์ความรู้สึกให้ดี มันอาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามากระทบแต่อย่างหงุดหงิด ให้มองทุกอย่างเป็นเรื่องที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะแก้อันไหนก่อน 1 2 3 โดยที่คุณไม่ต้องหงุดหงิดนะคะ คุณจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีให้ความช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว นี่ High Priestess ออกมาบอกว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใกล้ตัวคุณมากๆเลย ถ้าเกิดสถานการณ์คับขันขึ้นมาให้ตั้งจิตภาวนาในใจขอความช่วยเหลือเดี๋ยวนั้นได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องไปวัดไปโบสถ์เลยนะ ก็คือถ้าตอนนั้นมันวิกฤตจริงๆ ก็ให้เอ่ยถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ แล้วก็บอกเลยว่าให้ช่วยข้าพเจ้าด้วย ช่วยลูกด้วยเถิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ว่าไป แล้วคุณก็จะได้ปัญญาในการที่คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ ในความสัมพันธ์ผู้อ่านมองดูว่าอดทนรออีกนิดนะคะ คุณจะได้พบเจอรักแท้ของคุณนะ อาจจะนับจากนี้ 2 อาทิตย์หรือว่า 2 เดือนขึ้นไปนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอตอนนี้ให้คุณโฟกัสมาที่ตัวคุณเองก่อนนะคะ Energy นี้ออกมาบอกว่าหยุดทุ่มเทกับอะไรที่มันไม่ใช่ด้วย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณทุ่มเทกับคนที่ผิด ผลลัพธ์ที่ได้คือคุณจะต้องเป็นฝ่ายให้อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ดังนั้นให้หันกลับมาทุ่มเทที่ตัวคุณเองค่ะ เพราะคุณจะดึงดูดคนที่เขาพร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อคุณเข้ามานะคะ นับจากนี้ไม่นานด้วยนะ Energy ก็คืออยู่ประมาณช่วง 2 เดือนนี้แหละนะคะ ในดูซิว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนับจากนี้ถ้าคุณสามารถก้าวข้ามผ่านตรงจุดนี้ไปได้นะคะ Energy อารมณ์ความหงุดหงิด toxic หรือความสัมพันธ์ที่มันไม่ลงตัว หรือว่าเรื่องงานเรื่องเงินที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าในท้ายที่สุดนะ เท่าที่ผู้อ่านมองดูเนี่ย คุณจะสามารถรับมือได้แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ มองดูว่าปัญหาในชีวิตรวมถึงปัญหาความรักของคุณนะคะ ในเร็วนี้มันมีเกณฑ์ว่าจะสิ้นสุดลงแล้วล่ะนะคะ ทุกอย่างกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลนะคะ ให้แก้ ถ้าแก้ตรงไหนไม่ได้ให้แก้ที่ตัวเราเลยนะคะ ถ้าใครบางคนเปลี่ยนไม่ได้ให้เปลี่ยนที่ตัวเราเลย นิ่งเฉยซะแล้วก็ออกไปจากชีวิตเขาเงียบๆได้ หรือนิ่งเฉยซะแล้วทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะ พิสูจน์ตัวคุณเอง หน้าที่ของคุณคือคุณต้องพิสูจน์ตัวคุณเองนับจากนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์พิสูจน์ตัวคุณเองให้ได้ว่าแม้ว่าจะเจอคนที่ไม่ใช่ในช่วงเวลานี้คุณอยู่คนเดียวได้ เพราะที่ท้ายที่สุดอะเนื้อคู่ของคุณไม่ว่ายังไงอะเขาก็จะเข้ามาในเร็วๆนี้ด้วย เอาล่ะขออีกหน่อยหนึ่งนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะจุดนี้เห็นไหมคะ จะมีโอกาสการเริ่มต้นใหม่นะคะความรักที่ดีที่เคยหลุดลอยไปจะมีโอกาสได้กลับมารื้อฟื้นสานสัมพันธ์นะคะ ถ้าใครไม่ได้มีตรงนั้น คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ New Love เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ และเป็นความรักที่อบอุ่นและมั่นคง การงานการเงินนะคะ ลงทุนลงแรงไปเท่าไหร่คุณได้รับกลับคืนมาเป็น2เท่าแน่ๆนะคะ และแถมคุณยังได้รับความช่วยเหลือด้วยจากคนที่คุณไม่คาดฝัน เขาเห็นผลงานของคุณแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะช่วยคุณอีกแรงหนึ่งที่จะให้คุณประสบความสำเร็จนั่นเองหนี้สินผู้อ่านมองดูว่าคุณจะสามารถเคลียร์ได้นะคะ มันจะมี เรียกได้ว่าเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งมหัศจรรย์บางอย่างนะคะที่จะนำพาให้คุณได้รับโอกาสงานชิ้นใหม่ หรือว่าจะนำพาให้คุณได้ลาภมาก้อนหนึ่งส่วนหนึ่งให้คุณสามารถบริหารจัดการชีวิตของคุณในช่วงนี้ได้ดีนะชีวิตของคุณนับจากนี้อีก2เดือนขึ้นไปเนี่ยคือมันจะเป็นเหมือนกับชีวิตที่พลิกฟื้น เงินทองก็เริ่มไหลเข้ามานะคะในกำมือมากยิ่งขึ้นนะความรักก็ดีด้วยเห็นไหมคะ Energy สวยมากๆนะ Eight of Cups Eight of Pentacles และ Eight of Wands ชีวิตคุณพลิกฟื้นนับจากนี้นะคะชะตาชีวิตของคุณจะพลิกฟื้น ความเหนื่อยยากความไม่สบายใจอะไรใดๆมันก็คงจะใกล้จบแล้วล่ะนะคะรอเวลาที่ทุกอย่างมันจะจบลงอย่างสมบูรณ์แบบนะแล้วก็ด้วยความที่คุณอุตสาหะพยายามถ้าใครทำอยู่ในเวลานี้ก็อย่าหยุดความพยายามเห็นไหมคะการเริ่มต้นใหม่รักครั้งใหม่งานเงินรายได้ที่กำลังจะเข้ามาโอกาสครั้งใหม่นะคะการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายมีผลในช่วงนี้จะสามารถ ทำให้คุณเนี่ยนะคะเรียกได้ว่า ได้โชคลาภแบบฟลุกๆเหมือนกันนะแล้วก็คุณมีเกณฑ์จะได้พบรักกับคนแดนไกลนะคะสื่อทางโซเชียลมีเดียด้วยก็เป็นไปได้นะคะมีใครบางคนนะคะอยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณแต่ใจแข็งไว้นะคะให้รอคอยโอกาสใหม่ๆหรือว่ารักครั้งใหม่ Energy ออกมาบอกเลยให้รอคอยโอกาสครั้งใหม่รักครั้งใหม่นะคะเพราะคนเดิมๆกลับเข้ามาเห็นไหมคะ Energy คือ ผลลัพธ์เป็นเหมือนเดิม ผลลัพธ์เป็นเหมือนเดิมนะคะดังนั้นรอคอยสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตดีกว่าเพราะมันจะคุ้มค่าสำหรับการรอคอยเรียกได้ว่าชีวิตคุณนับจากนี้หายเหนื่อยนะคะแล้วก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นในอีก2เดือนข้างหน้านะคะชีวิตคุณพลิกฟื้นพบรักที่ดีครอบครัวอบอุ่นแล้วก็การงานการเงินนะคะไหลเข้ามาคล่องมือทีเดียวนะคะแล้วก็คุณจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการงานการเงินด้วยนะคะร้านคุณธุรกิจของคุณจะเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังมากยิ่งขึ้นนะคะหมั่นโปรโมทลงทุนลงแรงหน่อยโดยที่ไม่ต้องใช้เงินก็ได้ใช้เงินบ้างนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะคะแต่ที่แน่ๆคุณจะได้พบเจอเนื้อคู่ของคุณนะ Energy ออกมาบอกว่าแบบนั้นเพราะ Soul Connection เยอะมากคุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอเนื้อคู่ของคุณในอีก2เดือนขึ้นไปด้วยนะคะ2เดือนบวกลบแล้วกันเพราะ Energy ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะทีนี้เลขนำโชคของคุณนะคะ111ถ้าได้เจอเลข111เลข1 11นะคะใดๆเลยนะคะกำหนดจิตนะคะมองไปที่ตัวเลขนั้นแล้วขอพร1ข้อทุกครั้งที่เจอเจอครั้งแรกขอพรเรื่องเงินครั้งแรกขอพรความรักนะคะครั้งแรกขอพรเรื่องเงินครั้งที่2ขอพรความรักครั้งที่3ขอพรความสำเร็จอะไรก็ได้นะคะเพราะพลังแห่งตัวเลขเนี่ยทรงพลังนะผู้อ่านบอกเลยเอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันหน่อยนะจาก Angel สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในเร็ววันนี้นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในเร็วๆวันนี้จริงๆนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้ขอคำแนะนำจาก Angel ค่ะ ได้แล้ว Energy Angel ด้านหลังเห็นไหมคะคุณจะได้โอกาสมากมายในชีวิตโอกาสที่ได้พบรักที่ดีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ความรักที่ดีนะคะ คุณจะมีโอกาสได้พลิกฟื้นชีวิตนะคะ มีความเชื่อไว้เสมอนะ Angel ออกมาบอกว่ามีความเชื่อไว้เสมอและก้าวต่อไปได้เลยค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งมั่นคงในชีวิตคนหนึ่งและคุณจะเป็นคนที่มีความสุขในความรักมากจนคนรอบข้างอิจฉานะคะอะไรที่มันไม่ใช่ปล่อยผ่านเลยไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะเราจะมาเสียดายหรือว่าย่ำอยู่กับที่ไม่ได้นะคะบางท่านถ้ายัง move on เป็นวงกลมอยู่ค่อยๆนะคะผลักดันตัวคุณเองขึ้นมา ค่อยๆผลักดันตัวคุณเองขึ้นมาค่ะยืนอยู่บนจุดสูงสุดของหน้าผาให้ได้และก้าวเดินต่อไปนะคะแล้วใครบางคนที่เขาเคยเดินออกไปจากชีวิตคุณเขาจะเสียดายคุณด้วยนะคะเขาเสียดายคุณมากๆเลยบอกเลยแต่ว่าวินาทีนี้คุณคงจะไม่หวนกลับไปแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในชีวิตโดยรวมนี่คือคำถามแรกที่ครอบครัวเราถามนะคะ อย่างเช่นเคยนะอย่างที่ผู้อ่านบอกพิมพ์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวผู้อ่านจัดคลิปให้นะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ